รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว แบบ Exclusive มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย ดรีม เดสติเนชั่นส์ทัวร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการมากกว่าเที่ยวทริปนี้นะครับ ผมไกรสอนครับ
ผมคมสารผสมศรีครับ
แล้วก็นุ่นดาริกาวิจารณ์ประสิทธิ์ค่ะ
ครับเราสามคนนะครับ มากกว่าเที่ยวทริปนี้พามาลุย Scandinavia ซึ่งอยู่ทางยุโรปตอนเหนือ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เห็นบ่อยๆนี่ก็คือจะเป็นกุ้งนะที่พารายการมากกว่าเที่ยว
ครับ ครับ
ไปตะลุยมาหลายที่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็ทริปนี้มาทางสแกน
ใช่ครับ
มันมีอะไรน่าสนใจบ้างกุ้ง
ในกลุ่ม Scandinavia เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลกนะฮะเรียกว่าถ้าจัดอันดับ ค่า GDP ของแต่ละปีเนี่ยนะฮะในลำดับ top 10 เนี่ยติดทุกปีนะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่านอกจากคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวสแกนดิเนเวียแล้วนะฮะมันมีพวกสถาปัตยกรรมนะอาคารบ้านเรือนนะพวกสังคมวัฒนธรรมก็น่าสนใจมากครับ
อืม อืม
อย่างทริปนี้เราจะไปด้วยกัน
อืม
3 ประเทศก็จะมี สวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กครับผม
อ๋อครับผม
ทีนี้ไปสามประเทศกุ้งนุ่นเคยรู้มาว่า
ครับ ครับ
Scandinavia เนี่ยไม่มีฟินแลนด์อยู่เหรอ
ครับคือหลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจว่า Scandinavia เนี่ยประกอบไปด้วยหรือว่ารวมไปด้วย 4 ประเทศนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Scandinavia เนี่ยจริงๆคือเป็นแผ่นดินเดียวกันและปกครองโดย queen นั่นประกอบไปด้วยสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กฉะนั้น 3 ดินแดนตรงนี้เดิมทีเป็นดินแดนเดียวกันและปกครองโดย queen นะฮะแต่ถ้าเราจะหลอรวมนะฮะเอาทางด้านของฟินแลนด์กรีนแลนด์แล้วก็ไอซ์แลนด์เนี่ยเข้าไปด้วยเนี่ยทั้ง
อืม
6 ประเทศเนี่ยมันจะรวมใช้ชื่อว่ากลุ่มประเทศนอร์ดิกหรือว่า Nordic country ฮะ
อ๋อ อืม
แตกต่างกันนะครับระหว่าง
ครับ
Scandinavia แล้วก็กลุ่มประเทศนอร์ดิกนะดังนั้นเนี่ยในการที่เรามาทริปนี้นอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กเนี่ยนะฮะก็คือกลุ่มประเทศ Scandinavia เนี่ยครับ
อ๋อถ้านอร์ดิกต้องหกประเทศ
แสดงว่าคราวนี้
ครับ
ใช่เรามา Scandinavia ครบเลย
ครบ 3 ประเทศเลย
สามประเทศเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆแล้วที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยครับบรรยากาศสบายๆนี่ที่ไหนครับกุ้ง
ครับผม ครับ ครับ ด้านหลังเรานะฮะนี่คือ City Hall ครับ
อืม
ในช่วงปลายปีทุกๆปีเนี่ยนะฮะสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่คนทั่วโลกเนี่ยนะฮะมุ่งเน้นมาที่นี่เนื่องจากอะไรฮะจะจับจ้องว่าปีนี้ใครจะได้รับรางวัล สาขาที่ได้รับความนิยมหรือว่าสาขาที่ได้รับความติดตามสนใจมากที่สุดคือสาขาสันติภาพ
อ่า
นั่นคือ Nobel Prize ครับสถานที่นี้คือใช้ในการจัดแล้วก็มอบรางวัล Nobel Prize นั่นเองนะฮะ City Hall ครับผม
โอ้
นี่มันระดับโลกเลยนะ
ใช่ระดับโลก
อ๋อสุดยอดเลยนะเออ
รางวัลระดับโลก
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงต้องเป็นลักษณะเหมือนอิฐแดงเหมือนอะไรเงี้ยกุ้งมันพอจะมีคำอธิบายไหม
ครับ อันนี้มาจากการสร้างครับนั่นคือทางด้านของลาร์สนาออสเบิร์กนะครับสถาปนิกนะฮะผู้ที่ออกแบบขึ้นมาด้วยการใช้รูปแบบแบบทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
นะที่เราเห็นนะมุมไหนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ลักษณะโดดเด่นของเขาเนี่ยสร้างจากอิฐแดงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย8
ครับ
ล้านก้อน นะที่เราเห็นนะอิฐแดงใช่ครับ8
เยอะมาก
ล้านก้อนด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วข้างบนที่เราเห็นถ้ามองเข้าไปเนี่ยนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ของประเทศสวีเดนก็คือเป็นมงกุฎ3มงกุฎด้วยกันนะครับนะนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวีเดนด้วยนะครับ
อืม อ๋อครับ
ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นทะเลสาบนะอีกสมญาหนึ่งของสวีเดนใช่ฮะเขาบอกว่าเป็นดินแดน เขาเรียกฮะ เหนือหน้าน้ำนะฮะหรือว่าความงามบนผิวน้ำครับเมืองนี้ครับสต็อกโฮล์ม
เออ
สมชื่อนะ
อ๋อ
นะสวย
สวยมาก
ครับผม
แล้วจะเห็นแบบเป็นพวกสถาปัตยกรรมเก่าๆอะไรของเขาที่เขายังอนุรักษ์กันไว้เนาะ
ใช่ ใช่ครับยุคกลางนะฮะไล่มาเพราะว่าสต็อกโฮล์มเนี่ยนะฮะเป็นเมืองหลวงตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่13แล้วฮะนั่นหมายความว่าอายุเขา700 ปีแล้ว
อืม
ครับผมเมืองหลวงของสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนขอโทษครับสต็อกโฮล์ม
อ่าฮะ ตั้งแต่พี่มาเห็นเนี่ย
ครับ
วิวเนี่ยนะโอ้โหแบบไม่อยากละสายตาเลยอะ
ครับ แต่ละวิวใช่ไหมฮะ
สวยจริงๆสวยจริงๆ
สวยสวยสวยครับ
เคยเห็นแต่ในรูปถ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ได้เห็นจริงแล้วประทับใจมาก
ครับไม่ได้มีแค่เมืองนี้เมืองเดียวนะฮะที่ทางด้านของสวีเดนก็จะมีเมืองซิกทูน่านะครับ เมืองอีกเมืองหนึ่งเมืองเล็กๆไม่ไกลจากนี่ก็สวยนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ในวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เมืองคาลสตัดซึ่งเป็นเมืองที่เป็นชายแดนเชื่อมไปประเทศที่2คือนอร์เวย์
อืม
นะฮะแล้วก็ในการเดินทางทริปของเราในมากกว่าเที่ยวในทริปนี้เนี่ยเรามีไฮไลท์สำคัญคือการล่องเรือ DFDS นะเราล่องเรือจากทางด้านของนอร์สซีจากออสโลไปที่โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กด้วย
แล้วเราก็ได้พักในเรือด้วยถูกไหมฮะโอ้โ
ใช่นอนบนเรือ
เก๋
หสุดยอดเลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยติดตามดูนะครับว่าบรรยากาศการทริปท่องเที่ยวสำหรับ
ครับ
3 ประเทศกับบริษัท ดรีม เดสติเนชั่นทัวร์นะฮะนำโดยคุณกุ้งเนี่ยหรือว่าคมสันเนี่ย
ครับ ครับ
พาไปเที่ยวที่ไหนอะไรเป็นยังไง
ครับ
ติดตามกันนะครับ
ครับติดตามกันครับ
มากกว่าที่
มาถึงที่สวีเดนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดพิพิธภัณฑ์เรือวาซานะครับที่กรุงสต็อกโฮล์มแห่งนี้ที่นี่เป็นแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งนะครับที่คนมาเที่ยวที่สวีเดนห้ามพลาดเลยก็คือเรือด้านหลังที่เราเห็นนี้นะครับเรือด้านหลังนี้นะครับก่อสร้างโดยนะฮะ กษัตริย์ของสวีเดนก็คือ กุสตาฟที่2แห่งสวีเดนนะครับก่อสร้างเนี่ยก็ตั้งแต่ปี 1625 นะครับก็คือดำริให้สร้างจริงๆดำริให้สร้างเรือแห่งนี้เนี่ยก็คือมีทั้งหมด4ลำแต่เรือวาซาลำนี้เนี่ยเป็นเรือลำแรกนะครับที่สร้างขึ้นนะครับใช้เวลาสร้างในประมาณ2ปีนะครับแล้วก็ในปี 1628 เนี่ยนะครับก็ ใช้เรือแล่นออกไปเนี่ย เขาบอกว่าเล่ากันว่านะฮะ ไปแค่ไม่กี่นาทีเองพูดง่ายว่าไม่กี่ร้อยเมตรก็จมลงสาเหตุที่จมลงเนี่ยก็คือว่า เรือลำนี้เนี่ยมี กระบอกปืนใหญ่อยู่ในเรือทั้งหมด 48 กระบอกด้วยกันนะครับบางท่านก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุจากทางลมนะฮะแต่จริงๆแล้วข้อสันนิษฐานเนี่ยที่ นักวิชาการโบราณคดีต่างๆของ ชาวสวีเดนเนี่ยเขาบอกว่า โครงสร้างนะครับไม่ พูดง่ายว่าไม่สอดคล้องกับการที่จะสร้างเรือลำใหญ่ขนาดนี้นะครับวิทยาการณตอนนั้นวิศวกรอาจจะไม่เก่งไม่ชำนาญเท่านะครับลองมาเดินดูด้านในนะฮะใกล้ๆนิดนึงนะครับ เนี่ยที่เราจะเห็นนี่ก็คือจะเป็นช่องกระบอกปืนใหญ่ที่มีทั้งหมด 48 กระบอกนะครับ แล้วก็ภายในที่มืดลักษณะแบบนี้เอ๊ะทำไมเปิดไฟแค่นี้นะฮะ เขาบอกว่าที่เขาต้องรักษาแสงหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิที่เราอยู่เนี่ยก็เย็นอยู่เหมือนกันเพื่อรักษาตัวไม้โอ๊กที่สร้าง เรือลำนี้ให้คงอยู่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง
สิ่งที่เห็นนี้ฮะ หลังจากที่เราดูวิดีทัศน์เรียบร้อยแล้วก็นี่คือ ที่เราค้นพบอยู่ในเรือนะครับก็จะเป็นเนี่ยหน้ากากสิงโตนะครับแล้วก็ ของมากมายนะครับเพราะจริงๆในข้อมูลที่เราได้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมีประมาณ700 กว่าชิ้นด้วยกันนะครับที่อยู่ในเรือแห่งนี้นะครับ
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว Exclusive
Dream Destinations Tour พาท่านเยือนดินแดนสแกนดิเนเวีย สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก แบบเต็มอิ่ม ชมพิพิธภัณฑ์เรือวาซา พิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้ง พิเศษกว่านั้นล่องเรือ DFDS ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 59,900 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Dream Destinations Tour 02-245-4526-8
เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว เพราะทุก
ตอนนี้แหละครับเราอยู่กันที่ย่านเมืองเก่าแกมลาสแตนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาที่กรุงสต็อกโฮล์มแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กัน
ค่ะที่นี่มีอะไรบ้างคะพี่ยัง
นะครับ ด้านหลังที่เห็นนะครับตรงนู้นเป็นตึกสีๆตรงนี้ มาถึงปุ๊บก็สะดุดตาปั๊บเลยโอ้โหกดชัตเตอร์แน่นอนนะครับ
ใช่ <laughs> วันนี้ฟ้าสวยด้วย
ฟ้าสวยมากนะครับคือตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าร้อนของทาง
สแกนดิเนเวีย
สแกนนะครับแล้วก็ผู้คนชาวท้องถิ่นเองหรือว่าประเทศที่ใกล้เคียงเนี่ยส่วนใหญ่นิยมมาพักผ่อน
มาตากแดดกัน <laughs>
มาตากแดดพูดง่ายๆแต่สำหรับเราแล้วถือก็เย็นยังเย็นอยู่
ยังเย็นอยู่ 10 กว่าองศานะคะ
ใช่ประมาณ 18-20 องศานะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น Nobel Museum
ใช่ค่ะเป็น
นะครับ
museum ที่ รวบรวมเรื่องราวของรางวัลโนเบลที่แจกกันค่ะ ตอนนี้ City Hall ใหม่เนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมือง ตรงนั้นนะเอาไว้แจกรางวัลโนเบลในปัจจุบันนี้
แล้วก็ด้านหลังตึกสีๆนี่
ค่ะ
ถัดไปนะฮะจะเป็นถนนคนเดินเรียกว่าเป็นสายที่ยาวมากเลย
ใช่
ทั้งของที่ระลึกเสื้อผ้า
ขายก็แทบทุกอย่างเนาะ
แม้กระทั่งไอติมเมื่อกี้ที่เราไปอ๋อ
ใช่มีไอติม มีที่ทำไอติม ทำโคนไอติมเนาะทำกันให้เห็นตรงริมถนนเลย
น่ารักนะ แล้วอะไรที่สวีเดนมาแล้วเนี่ยมันดังอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยมาแล้วต้องซื้อให้ได้เลย
คนไทยมาซื้อสบู่ไข่ขาวที่นี่กันค่ะพี่เอียง
สบู่ไข่ขาว
ใช่ เขาบอกว่า
เพราะอะไร
ล้างหน้าแล้วหน้าจะขาวใสอะไรประมาณนี้
อ๋อแต่พี่ว่าน่าจะไม่แพงเพราะว่าจะมาซื้อที่แหล่งเลย
มาถึงแหล่งเขาใช่ถูกกว่าเมืองไทย ไปสืบราคามาแล้ว
<laughs> โอเค
มากกว่าที่
บริเวณนี้นะฮะยังมีพระราชวังที่เห็นคนเขามุงกันอยู่นะฮะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทหารเนี่ยเปลี่ยนเวรยามพอดีนะฮะเวลาเที่ยงตรง ไปดูครับ
มากกว่าที่
ครับเช้าวันใหม่นะฮะตอนนี้เราเดินทางจากเมืองคาลสตัด
ใช่ครับ
นะครับซึ่งอยู่ในดินแดนของสวีเดนตอนนี้
ครับ
เราก็เดินทางมาอยู่เขาเรียกว่าชายแดนละ
ใช่ฮะตอนนี้เป็นบริเวณ
เพื่อที่จะ
border ครับผม ครับ
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่
ออสโล
ออสโลแล้ว
นอร์เวย์
ครับผม
ครับผม
แล้วตรงนี้จุดนี้มันมีอะไรให้ทำบ้างครับกุ้ง
คือในการเดินทางเนี่ยนะฮะจากคาลสตัดไปที่ออสโลเนี่ย200 กว่าโลนะฮะ
ครับ
จุดเนี้ยระหว่างที่เรากำลังจะเดินทางต่อไปที่นอร์เวย์เนี่ยจากนี้ไปที่ออสโลก็100 กิโลโดยประมาณ ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่ใช้ในการคืนภาษีครับ เป็น border ที่เวลาเราซื้อข้าวซื้อของยุโรปเนี่ยฮะเวลาเราซื้อข้าวซื้อของไม่ว่าจะเป็นข้าวของต่างๆเนี่ยมีการ
อ๋อ
tax free หรือว่า tax refund คืนภาษีให้
ครับ
จุดนี้เวลาเราซื้อของที่ประเทศสวีเดนเนี่ยนะฮะก่อนที่จะไปนอร์เวย์เนี่ยเราก็สามารถรับเงินนะฮะในการคืนภาษีที่นี่ได้ครับ
อ๋อด้านหลังที่เราเห็นนี้
ใช่ฮะ tax refund
ครับ แล้วที่ยุโรปเนี่ยกุ้งพี่
ครับ
อยากได้ความรู้แล้วก็บอกท่านผู้ชมด้วย
ครับ ครับ
การซื้อของที่ยุโรปเนี่ยได้ภาษีคืนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงมั่งดีไหม
ครับ ครับ แต่ละประเทศก็ต่างกันไปนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยนะฮะได้รับการ tax refund อยู่ที่ 8%นะครับ แต่ในกรณีที่เราจ่ายเป็นเงินสดเนี่ยนะฮะก็จะเป็น
อืม
8 บวกด้วย 5 ก็เป็น 13%แต่ถ้าเราจ่ายโดย
อืม ครับ
credit card เนี่ยนะฮะก็เป็น 8 บวก 3 ก็คือ 11%
อืม อืม
นะฮะแต่ที่ Scandinavia เนี่ยนะฮะบางร้านเนี่ยห้างร้านหรือว่าตามแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาให้ tax refund มากกว่านั้น
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยในการ tax refund เนี่ยก็ขึ้นอยู่ประเภทของสินค้าด้วย ครับต่างกันไปครับ
อ๋อ
วันเวลาไม่มีวันหยุด อาจจะฉุดเรี่ยวแรงก้าวไป แต่การเดินทางไม่เคยสิ้น
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่นอร์เวย์แล้วครับพี่เอียงนี่ข้างหลังเรานี่เป็นจุดที่เป็นจุดแรกที่เรามาท่องเที่ยวกัน แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปบริเวณนี้กัน นอกจากตัวของท่าเรือแล้วนะฮะข้างหลังคืออะไรพี่เอียงทราบไหมครับ
ครับ โอเปร่าเฮาส์
ถูกต้องครับ
อืม
เรามองเนี่ยยังไงก็มันดูภายนอกเนี่ยรูปลักษณ์มันไม่น่าเป็นโอเปร่าเฮาส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ดูแล้วแบบว่าเฮ้ยนี่โอเปร่าเฮาส์เหรอกุ้งบอกว่านี่ไงพี่เอี้ยงแต่มันเป็น
ใช่
การออกแบบดีไซน์ยุคไหนนะที่กุ้งเล่าให้พี่ฟัง
ศตวรรษที่ 20 ครับ
ครับ
คือถ้าเราพูดถึงโรงอุปรากรโอเปร่าเฮาส์เนี่ยฮะที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกก็ตามเนี่ยนะฮะ โดยทั่วไปจะรู้จักที่ออสเตรเลียหรือว่าที่ซิดนีย์นะฮะ ซึ่งเป็นรูปของ
อืมครับ
ตัวหอยนะครับนะซึ่งตัวสถาปนิกเองก็เป็นชาว
ครับ
Scandinavia หรือว่าเป็นชาวเดนมาร์กนั่นเอง แต่ใช่ฮะ
ที่ออกแบบ
แต่อันนี้เป็นของชาวนอร์เวย์
แล้วที่นี่ล่ะ โอ้โห
ไม่แพ้กันเลย ไม่แพ้กันเลยนะ
<chuckles> พูดง่ายๆว่าแถบสแกนเนี่ยเป็นคนออกแบบโอเปร่าเฮาส์ดังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ที่นี่ถือว่าเป็นโรงโอเปร่าเฮาส์ในศตวรรษที่ 20 เพราะว่าได้รับความสวยงามแล้วก็มีความทันสมัยมากนะที่เราเห็นเนี่ยเป็นหินอ่อนใช่ไหมฮะตัวอาคารด้านบนก็จะโปร่งมาก
อืม ครับ อืม
ครับผม
แต่มันแปลกตามากเลยนะ
ใช่ครับมันสะดุดตานะฮะพอเรามาถึงเราดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างทันสมัย ซึ่งไม่น่าจะจัดเกี่ยวข้องกับโรงอุปรากรโอเปร่าเฮาส์นะแต่ข้างใน
อืม
ต้องเดินเข้าไปดูครับ
โอ้ก็อลังการเนาะโอ้สวยงามสวยงามก็เห็นมีร้านเครื่องดื่มขายด้วย
นะอลังการอลังการ ครับครับ ใช่ครับนั่งสบายๆแล้วคนที่นี่เองนอกจากมาพักผ่อนหย่อนใจมาดู
อืม
การแสดงข้างในแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็สถานที่นี้ใช้ในการนัดหมายด้วย
ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าที่
กุ้งครับ ตอนนี้เรามาถึงเมืองไวกิ้งใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ไวกิ้งจริงๆเนี่ยมันคือประเทศที่นอร์เวย์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เราทั่วไปเนี่ยเวลานึกถึงไวกิ้งจะนึกถึงชาว Norwegian หรือว่าชาวนอร์เวย์ใช่ไหมครับ
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไวกิ้งแล้วเนี่ยมันสื่อถึงกลุ่มประเทศนอร์ดิกหรือว่าในกลุ่มของประเทศ Scandinavia ทั้งหมดเลย
อืม
เพราะว่าไวกิ้งจริงๆเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นกลุ่มคนแล้วก็เป็น โดยเฉพาะตัวแทนของไวกิ้งก็จะพูดถึงเรือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เพราะเรือไวกิ้งเพราะว่าในเดิมทีเนี่ยในการเดินสมุทรเนี่ยนะฮะการที่ชาวกลุ่มประเทศ Scandinavia หรือว่ากลุ่มประเทศ Nordic country เนี่ยนะฮะเขาต่อเรือขึ้นมาเพื่อใช้ในการแสวงหาแผ่นดินใหม่
อืม อ๋
ในยุคนั้นครับเพื่อเป็นการแสวงหาแผ่นดินใหม่ และในการแสวงหาแผ่นดินใหม่เนี่ยนะฮะเรือเนี่ยเขาทำจากไม้โอ๊คครับนะต่อในระยะความยาวที่ไม่ยาวมากนักนะครับแต่การค้นพบอันยิ่งใหญ่นะฮะของชาวนอร์เวย์เองเนี่ยนะในปี 1904เนี่ยนะครับเขาค้นพบเรือซากเรือที่เราเห็นเนี่ยสมบูรณ์แบบมากที่เราเห็นด้านข้างๆของเราเนี่ยครับนี่คือซากเรือไวกิ้ง ครับผม
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์
เรือไวกิ้ง
เรือไวกิ้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ออสโลครับถ้าเรามาถึงที่ออสโลแล้วไม่มาชม พิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้งเนี่ยมันเหมือนมาไม่ถึงเลยนะฮะพี่เอียง
ใช่ใช่
ครับผม
เพราะว่าพี่ได้ยิน สมาชิกมั่งลูกค้ามั่งหรือว่าเพื่อนๆมั่งก็บอกว่าถ้ามานอร์เวย์เนี่ยต้องมาที่นี่
ใช่ใช่ครับ
แล้วเรือลำนี้ที่เห็นเนี่ยลำแรกที่อยู่ใน museum เนี่ย
ครับ
ความยาวความใหญ่เป็นยังไงครับ
ความยาวของเขานะฮะอยู่ที่ 22 เมตรครับความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับแล้วเรือลำนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นเรือที่เรียกว่าซากสมบูรณ์ที่สุดนะฮะเขาถึงบอกว่าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของชาวนอร์เวย์
อันนี้คือสมบูรณ์ที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ภายในเนี่ยที่เมื่อกี้พี่เดินเล่นสักพักหนึ่งมีเห็นมีอยู่ซากอยู่ลำหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วก็มีลำที่สมบูรณ์อยู่สองลำ
ใช่ครับ เพราะว่าซากที่เราเห็นเนี่ยอย่างด้านขวามือเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะครับคือนอกจากเรือไวกิ้งจะเป็นที่ที่ใช้ในการ ค้นพบหรือว่าเราอาจจะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เรือสดมหรือว่าโจรที่ใช้การสดมใช่ไหมฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรือไวกิ้งเนี่ยในยุคหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นใช้ประกอบพิธีของทางศาสนาหรือว่าพิธีศพนั่นเองครับ
อ๋อเหรอ
ดังนั้นเขาค้นพบอะไรเขาค้นพบโครงกระดูกนะแล้วโครงกระดูกนั้นเป็นหญิงสูงศักดิ์ซึ่งสันนิษฐานว่านักโบราณคดีเนี่ยสันนิษฐานเป็นเจ้าหญิงนะแล้วข้าวของข้างในเนี่ยนะฮะก็บ่งบอกถึงฐานะ นะดังนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยนะฮะนอกจาก จะมีข้าวของต่างๆแล้วเนี่ยนะก็มี สิ่งที่นำไปด้วยก็คือเอาไปใช้ชีวิตหลังความตายครับ
อ๋อ
ดังนั้นเรือไวกิ้งเองนอกจากเป็นพาหนะของ ชาว Norwegian หรือว่าชาวนอร์เวย์แล้วนะฮะครั้งหนึ่งก็คือใช้ในการประกอบ พิธีในพิธี งานศพนั่นเองนะครับครับผม
การเดินทางไม่เคยสิ้นสุดคนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ
และด้านหน้านะฮะของตัว Viking Ship Museum เนี่ยก็จะมีผู้ก่อตั้ง นะครับก็เป็นสองสามีภรรยาอุทิศนะพื้นที่นะครับมอบให้เพื่อในการจัดตั้ง
มอบให้ทางรัฐบาล
ใช่ครับนะเพราะว่าพื้นที่ตัวนี้ก็เป็น public นะเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นของที่ชาวนอร์เวย์เองเนี่ยชาวนอร์เวเจนเนี่ยเขาห่วงแหนมาก
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว
Dream Destinations Tour พาท่านเยือนดินแดน Scandinavia สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก แบบเต็มอิ่ม ชมพิพิธภัณฑ์เรือวาซา พิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้ง พิเศษกว่านั้นล่องเรือ DFDS ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 59,900 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Dream Destination Tour 02-245-4526-8
เป็นมากกว่าเที่ยว
สนับสนุนโดย Dream Destinations Tour
มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว เพราะ
คุณผู้ชมครับ นี่ก็อีกหนึ่งบรรยากาศของเมืองนอร์เวย์ สบายๆนะกุ้งเนาะ
ครับออสโล
ครับ
นะครับเมืองนี้เป็นเมืองท่าครับแล้วเมืองท่าเองเนี่ยกิจกรรมกลางแจ้งเขาเนี่ยนะนอกจากที่เราเห็นด้านหลังนะฮะเขาแล่นเรือใบแล้วในช่วงฤดูหนาวเขาก็เล่นแบบสกี
อืม อ่า
นะฮะคนที่นี่เขานิยมกีฬาประเภทกลางแจ้ง
ครับ
นะครับพวก outdoor ครับโดยทั่วไปนะครับ
อืม เมื่อกี้เห็นกุ้งบอกพี่บอกว่า
ครับ
ล่องเรือ
ครับ
กับสกีเนี่ยยอดฮิตเลยสองกีฬาชนิดนี้
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วออสโลเนี่ยพี่ได้ยินมาว่า
ครับ
ค่าครองชีพนี่แพงมากจริงไหม
แพงฮะค่าครองชีพแพงมากนะในกลุ่มประเทศ Scandinavia เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เมืองหลวงที่ออสโลเองเนี่ยนะฮะค่าครองชีพค่อนข้างแพง
อืม ครับติดอันดับต้นๆของโลกเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ก็ฝากคุณผู้ชมลองติดตามนะฮะโปรแกรมดีๆจาก Dream Destination Tour นะครับกับ
ครับ
กลุ่มประเทศ Scandinavia นะฮะ
ครับ
การเดินทางไม่เคยสิ้นสุด คนที่หยุดก็คงไม่เข้าใจ ลองไปดูกันสักครั้ง โลกใบเดิมมีความหลัง ออกเดินทางกันอีกครั้งมากกว่าเที่ยว
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ถนนคลาร์กโยฮันเกต
อืม
เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เรียกว่าตอนนี้มีสีสันมากหน้าร้อน ผู้คนออกมาช้อปปิ้งกันในช่วงของฤดูร้อน เพราะว่าช่วงของซัมเมอร์นี่เป็น
อืม
summer sale สินค้านะอุปโภคบริโภคแฟชั่นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเครื่องแฟชั่นเนี่ยนะฮะเขาลด 30-50% ฉะนั้นช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าสีสันทุกคนออกมาช้อปปิ้งกันสนุกสนานครับ
อ่า เป็น shopping street ที่ ดูยิ่งใหญ่มากอะกุ้ง
ยิ่งใหญ่ไหมฮะครับผมสนุกสนุกช้อปปิ้ง
ยิ่งใหญ่มากเลย แล้วก็ผู้คนเยอะมาก
ครับ
มันทำให้บรรยากาศแบบมันดูคึกคักอะ
ใช่ฮะ
อืม
คือ1ปีบรรยากาศแบบนี้มันหาชมยากครับ
ครับ
แล้วบริเวณที่ถนนตรงนี้นะเราสังเกตนะข้างหลังเราเนี่ยเดินยาวออกไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเขตของพระราชวังเดิมส่วนด้าน
อ๋อ ด้านหลังนู่น
ใช่ครับเนี่ยฮะด้านนี้ส่วนด้านซ้ายของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของอาคารรัฐสภา
อ๋อ
ครับผม
มากกว่าเที่ยว
เช้าวันใหม่นะฮะที่กรุงออสโลนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งเพียง
ครับ
ถ้ามาออสโลเนี่ยนะฮะต้องมา นั่นคือทางย่านของอุทยานฟอกเนอร์นะที่เรายืนอยู่นี่นะฮะ
อืม ครับ
แต่ที่นี่เขาจะเรียกเป็นวิกเกแลนด์พาเกนพาเกนคือ park นั่นแหละครับนะ
อ๋อ
ณจุดนี้เองเนี่ยนะฮะก็จะเป็นประติมากรรมมนุษย์
ครับ
นะฮะเป็นศิลปะที่ทางด้านของนายกุสตาฟวิกเกแลนด์เนี่ยนะฮะผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้ที่สลักกันนะฮะ
อืม
บอกเล่าเรื่องราวนะฮะวัฏจักรชีวิตนะครับดังนั้นที่นี่เองเนี่ยไม่ควรพลาดครับ
ครับ ครับ
แล้วพี่รู้ไหมว่าพระเอกของงานนี่คืออะไร
เนี่ยข้างๆพี่เนี่ย
นี่แหละฮะ
ดูสิ คนมืออะไรมาจับมือเงาไปหมดเลย
ใช่ฮะ Ugly Boy ครับ
ครับ
ครับเด็กน้อยคนนี้แสดงอาการกริ้วโกรธนะครับแต่ท่านเชื่อไหมฮะว่านะนอกจากอาการกริ้วโกรธของเขาเนี่ยมี
อ่าฮะ
เรียกว่าคนมือบอนแล้วกันนะฮะมาตัดบริเวณของข้อมือของเขานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็นำมาต่อไว้เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยนะฮะจุดที่ต่อเหมือนเดิมเนี่ยนะคนเวลามาที่นี่ก็จะมาลูบ
อืม อ๋อ ครับ อืม
นะครับมาลูบนะ
รูปเพื่ออะไร
อะไรนะฮะเพื่อความโชคดีฮะกู๊ดลัก
อ๋อ
ครับผม
พี่สงสัยอย่างหนึ่งกุ้งทำไมเขาต้องทำท่าโกรธอย่างนี้ด้วยอะเพราะอะไรอ่ะ
ครับ ก็คืออย่างที่บอกฮะเป็นอาการกิริยาต่างๆนะฮะของมนุษย์เรานะครับอย่างที่บอกว่าทางด้านของนายกุสตาฟวิกเกแลนด์เนี่ยนะต้องการสื่อให้รู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดวัฏจักรชีวิตอะครับ
อ๋อ อืมถึงว่ารูปปั้นมันไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวมันมีหลายแบบ
ไม่ได้มีฮะมีทั้งสำริดแล้วข้างหน้านะฮะก็จะเป็นแบบหินทรายแกะสลักด้วยครับ
ครับแต่ถ้ามาที่นี่แล้วต้องมาถ่ายกับ ตัวนี้
ใช่ครับ Ugly Boy ครับ
ครับน่ารักมากเลยนะขนาดโกรธยังน่ารักเลยอ่ะ
ครับผม ครับ
<laughs>
เสน่ห์อย่างหนึ่งฮะครับผม
มากกว่าเที่ยว
จุดที่เป็นจุดไฮไลท์นะของอุทยานฟอกเนอร์จุดที่เป็นไฮไลท์ของวิกเกแลนด์พาร์เกนหรือว่าสวนวิกเกแลนด์เนี่ยนะครับก็คือทางด้านของด้านหลังเราครับพี่เอียง
ครับ อืมฮะ
เมื่อสักครู่เราเดินผ่านมาเนี่ยจะเป็นของ Angry Boy ใช่ไหมฮะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่คนเข้ามาถ่ายรูปคู่กัน
ใช่ครับ อ่า
แต่จุดคำอธิบายทั้งหมดทั้งมวลนะฮะของอุทยานแห่งนี้นะฮะอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ข้างบนเราเนี่ยเราเรียกว่าเสาโมโนลิธ
ครับ
เสาโมโนลิธนะฮะเป็นจุดที่ใช้เวลาในการสร้างนานที่สุด ความสูงจากด้านล่างจนถึงข้างบนนี่คือ 14 เมตร
อืม
เกลียวคนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
วัฏจักรแห่งชีวิตเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย121 รูปแกะสลักขอโทษครับที่เราเห็นเนี่ย
เฉพาะอยู่ที่แท่งเสาเดียวนะ
ใช่ครับ 121 ครับ
121 โอ้โห
121
ใช้เวลาสร้างนานเท่าไหร่
22 ปี
ใช้เวลาสร้าง22ปี
ใช่ครับนะแต่ความสูงเนี่ย
อ่าฮะ
14 เมตร
14 เมตรอ๋อแล้วคือคนสร้างคือคนเดียวที่ออกแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือกุสตาฟวิกเกแลนนะครับเขาบ่งบอกอะไรนะเขาบ่งบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความต้องการไม่สิ้นสุด
ครับ
ที่เราเห็นนะฮะ
โอเค
เกลียวขึ้นไป
อ่า
นะครับนั่นแหละฮะที่เราเห็นทั้งหมด
อ๋อ
นี่คือเสาหินโมโนลิธครับผม
ครับ
ท่องไป ไร้ขีดจำกัด จัดไปแบบ Exclusive เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว มากกว่าเที่ยว Exclusive มากกว่าเที่ยวไปแบบ Exclusive ไร้ขีดจำกัดเป็นมากกว่าเที่ยว เพราะทุกทริป เพราะทุกทริป เป็นมากกว่าเที่ยว
Dream Destination Tour พาท่านเยือนดินแดนสแกนดิเนเวีย สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก แบบเต็มอิ่ม ชมพิพิธภัณฑ์เรือวาซา พิพิธภัณฑ์เรือไวกิ้ง พิเศษกว่านั้นล่องเรือ DFDS ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 59,900 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Dream Destination Tour 02-245-4526-8